ท่านวโยคาวจรทั้งหลายจหรับคืนนี้ก็มาบรรจบครบรอบในการที่เราจะแนะนำในเรื่องความการปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบันต่อไป <c oughs> นี่การปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบันนั้นสำหรับบท่านนอกจากพุทธจริญ ก็ต้องมาคิดอีกมุมหนึ่งนั่นก็คืออริยสัจคำว่าอริยสัจนิบันดาท่านทั้งหลเมื่อฟังกันแล้วถึงชื่นชื่นชื่อว่าอริยสัจร,รู้สึกว่ามันน่าหนักใจจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าอริยสัจท่านกล่าวว่าเป็นธรรมะเบื้องสูง เป็นเรื่องของนักปราชญ์เท่านั้นที่จะพึงรู้ที่จะพึงพิจารณาเพราะเป็นของยาก <c oughs> แล้วว่ากันไปตามความจริงความรู้สึกอย่างนี้ <c oughs> ก็ผมเองคิดว่าเป็นอุปาทานมากกว่าเพราะว่าคำว่าอริยสัจแปลว่าของจริง ที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายรับรองเรื่องของจริงที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความเข้าถึงแล้วคือมีจิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นอย่างนี้เรียกว่าอาริยสัจเเราพูดกันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่ยากนัก ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงอริยสัจของพระสโสดาบันความจริงอริยสัจนี้ก็ต้องคิดจะเป็นชั้นๆไม่ใช่ว่ากันดะอยู่ๆก็มาจะใช้อริยสัจกับว่าอะหันมันก็หนักเกินไป <c oughs> ถ้าจะเป็นนักเพาะกำลังกายก็จะกลายเป็นปล้ำช้างไป อยู่ๆไม่พันยจะฝึกกําลังกายกําลังใจให้มันดีแล้วก็ตั้งท่าไปปล้ำกับช้างนี่ท่ามันจะแย่อันดับแรกเราก็ต้องดูเสียก่อนว่าอะไรที่เราชอจะประทะกันได้แต่ก็ไม่ใช่ประทะกับสิ่งที่ไม่มีกําลังจะต้องมีกําลังพอพัดพอเหวี่ยงกันแล้วเราจรึงจะฟันฝ่าอุปสรรคเข้าไปได้ตามลําดับ ถ้าจะพูดกันแบบนักรบเราก็ต้องเลือกตีจุดอ,อ่นอ,อนที่เราสามารถจะชนะได้ก่อนเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆไปเก็บเล็กเก็บน้อยมากเพียงใดข้าศึกก็หมดกำลังไปมากเพียงนั้นข้อนี้มีประมาณฉันใดแม้การการปปิิบัติเพื่อความเป็นพระอระหันต์ก็เหมือนกัน อยู่ๆเราจะใช้กำลังพระา,ารหันมาปล้ำกับเราซึ่งเป็นปุถุชนก็รู้สึกว่าจะหนักใจมากเกินไปแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายใช้กำลังแต่พอสมควร <c oughs> อะไรแค่ไหนทำแค่นั้นกำลังแล้วแค่ยกได้ห้ากิโลแล้วก็ยกห้ากิโล ก็กำลังมากขึ้นแล้วพอย่อสู้กับน้ำหนักสิก,กิโลได้แล้วก็ไปยกน้ำหนักสิก,กิโลทำอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะพอไปไหวสำหรับอริยสัตว์นี้ก็เหมือนกันบอกว่าอาริยสัตว์สี่ริการมีทุกสมุทัยนิโรธมกักฟังแล้วปวดหัวไปเลย ไม่อยู่แล้วไม่เรียนแล้วไม่ศึกษาแล้วอริยสัจปวดหัวเกือบตายไม่เอาแล้วชาตินี้ตั้งชาติไม่ขอเรียนอริยสัจนี่พวกอย่างนี้จะมาว่าใครก็น่ากลัวจะต้องไม่ว่าไม่หาว่าใครไม่หาคนว่ามันก็ไม่ถูกไม่รู้จะว่าใครไปที่จะแน่จะมันนั่งว่าท่านบูฟังว่าเมร์อย่างนี้ก็ไม่แน่นักเนี่ย ว่าท่านผู้รับฟังอาจจะเห็นว่าอริยสัจไม่ใช่ของหนักก็ได้ฉะนั้นบุคคลที่ถูกว่าในเวลานี้ก็าอาตมาเองีนความจริงนักธรรมจะเพื่อบรรนามกันนะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการเทศอย่างจงอย่าปลารบตนเป็นสําคัญ้เ,เรื่องปรารบดีเป็นสําคัญนะไม่ควรจะปรารบถ้าปลารบชั่วนี่อาตมาว่าคนปรารบ พราะว่าในอันดับต้นอาตมาเองก็หนักใจในอริยสัจเหมือนกันเพราะบอกว่าอริยสัจปวดหวัวเลยใครมีมนเทศอริยสัจไม่ยอมเทศแต่ว่าพอมาศึกษาอริยสัจเข้าจริงๆก็รู้สึกว่าอริยสัจนี่เป็นของธรรมดาธรรมดาที่เรามีกันอยู่แล้วเป็นปกติแต่เราไม่ได้คิด เอากำลังใจเข้าเรามาคิดให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงเท่านั้นค่อยๆค,ค,คิดกันไปเวลานี้เราศึกษาเพื่อประสูดาบันเราก็ใช้อริยสัจแค่ประสูดาบันเราจะไปใช้อริยสัจขั้นอรหรันโลกเส้นประสาทจะกินตายเนี่ยอริยสัจขั้นประสูดาบันเป็นยังไงอันดับแรกท่านบอกว่าทุกข์ จงพิจารณาทุกให้เห็นเราก็มานั่งดูว่าการเกิดมานี่อะไรมันเป็นทุกข์ทุกตรงไหนกันแน่ตอนที่อยู่ในท้องแม่เรามองไม่เห็นเมื่ออยู่ในท้องแม่นี่เราเป็นทุกข์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แล้วในเมื่อไม่รู้เราก็ยังไม่คิดเอาไปไว้กันคิดกันตอนที่จะเป็นพระอรหันต คืออริยสัจของพระอ,อริยานอนภังของพออระอรหันแต่ความจริงตอนนั้นก็ไม่สําคัญตอนนั้นถ้าจะปฏิบัติจากพระนาคามีไปเป็นพออระอรหันบม่ว่าหันไปเลียนอริยสัจไหมถ้าบอกไม่ต้องแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ก็สําคัญสิ่งที่ยากที่สุดก็สมัยที่เราจะฝึกเพื่อความเป็นโรโสดาบันเท่านั้นเพราะเป็นของใหม่ นีเรามานั่งดูทุกที่เรามองเห็นกันดีกวา่า <c oughs> เวลานี้เราเป็นผู้ใหญ่ย้อนหลังไปหาความเป็นเด็กเรานึกถึงความเป็นเด็กไม่ออกก็นึกถึงว่าเด็กคนอื่นก็แล้วกันเอาเด็กเล็กๆมาคนหนึ่งแล้ที่ทะเยนช่วยตัวคนเธอไม่ได้ไปวางลง เวลาเธอถ่ายอุจาระเธอถ่ายปัสสาวะดูที่ว่าเธอจะมีความลำบากเท่าไหนอุจาระก็เลอะตัวพอลุกไปขึ้นปัสสาวะก็เลอะตัวนี่เราอาจจะนึกถึงไม่ออกว่าเด็กจะมีความรู้สึกยังไงเราก็มานึกถึงตัวเองก็แล้วกันว่าถ้าเราต้องนอนถ่ายอุจาระนอนถ่ายปัสสาวะให้แปดเปื้อนตัวแบบนั้น อาการเหม็นอาการสกปรกมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ถ้าเราจะตอบเองก็ไม่ยากแล้วก็ตอบว่ามันเป็นความทุกข์เพราะเราไม่ชอบเพียงแค่ใครก็าไม้จิ้มตูจาระนิดเดียวจะไล่แต่เราแล้วก็วิ่งหนีเพราะว่าถ้าเราถูกกับสูจาระเข้าก็แสดงว่าเราไม่สบายกายไม่สบายใจคําว่าทุกขแปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะหนักไปสําหรับพระโสดาบันเอากันง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าขนะที่เราทรงกายเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ความหิวมันเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ถ้าเราไม่มีอาหารบริโภคตามการตามเวลาที่ร่างกายต้องการมันเป็นสุขแลอเป็นทุกข์การหนาวเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร้อนมากเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ามาสบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การที่เราจะพัดทราพ้ดท่า,าจากของรักของชอบใจสามีตายพัญญาตายลูกรักตายพ่อตายแม่ตายเพื่อนตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ของที่เรารักสมบัติที่เราหามาได้โดยยากถูกยื้อแย่งไปจากคนร้าย เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่น่ายอ่าซ้ากัน,นการที่เราจะตายเกิดขึ้นมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านหลายตอบเองได้จะมีใครบ้างไหมที่พูดวันนี่บอกมันเป็นสุข แต่ว่าท่านตอบว่ามันเป็นสุขอาตมาก็ต้องขอ,อกราบท่านเพราะว่าท่านมีความสุขใจไม่มีความหนักใจในสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั่นคืออารมณ์ของพระอาหารหันต์ท่านบอกว่าไม่เห็นสะเทือนใจสักนิดนี่มันเป็นของธรรมดาฉันไม่เห็นจะหวันไหวเลยมันอยากจะหิวก็เชิญหิวมีให้ไม่กินฉันก็อยากกิน เมื่อมีมีให้มันกินก็นแล้วไปมันอยากจะหิวก็เชิญร่างกายไม่ใช่ไม่ใช่ของฉันนี่มันอยากจะร้อนก็เชิญมันอยากจะป่วยไข้ไม่สมบายก็เชิญมันอยากจะตายก็เชิญเพราะร่างกายไม่ใช่ของฉันร่างกายเป็นของกินเลสตัณหาปาทานอากุศนกรรมสร้างขึ้นฉันไม่สนใจ ถ้าความรู้สึกของท่านเป็นจริงอย่างนี้แลว้วก็ตาม,มาขอกราบสามวาระทั้งน,นี้เพราะอะไรเพราะนั่นท่านเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องมาฝึกเพื่อความเป็นระโสดดาบันอารามณ์ของพระอรหันต์ท่านไม่มีทุกข์เนืน่องในขันห้าขันห้ามนยะสุดมงงายโสมยังไงฉันไม่มีความรู้สึกถ้าสบายใจ มันปวดท่านรู้ว่าปวดมันหนาวท่านรู้ว่าหนาวมันร้อนท่านรู้ว่าร้อนแต่ว่าท่านไม่สนใจในมันถือว่าหน้าที่ของมันเป็นเช่นนั้นก็ปล่อยมันไปตามเรื่องไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องหนักใจนี่ว่ากันตามปกติตนี้เราก็มาคุยกันต่อไป สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความพัดพราจากของรักเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความกระทบกระทั่งจากอารมณ์ใจที่เราไม่ถูกใจมันก็เป็นทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ทุกข์ก็อะไรทุกข์เพราะเราโง่ทําไมจะว่าโง่ก็เพราะอยากเกิดมาเพื่อทุกข์ถ้ามันไม่โง่ก็จงอย่าเกิดไม่เกิดมันแล้วนี่ ที่เกิดมาก็เกิดเพราะความโง่เข้าใจว่าเกิดเป็นของดีจริงเกิดเป็นอันว่าหาความทุกข์ขึ้นมาให้ได้สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนมามันทุกอย่างสมบัติในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขหาดูให้ดีก็แล้วกันอยากจะมีแหวนเพชรสักวงหนึ่งรักเลิศเกินราคาเก็แสนจะแพง อยากจะได้แหวนเพชรเงินไม่พอต้องทํางานหนักเพิ่มกําลังงานเพื่อต้องการแหวนเพชรหนึ่งวงในการเพิ่มกําลังงานเข้ามานี่มันเหนื่อยมากขึ้นมันสุกและมันถุกตอบเองกันนะตอบกันเองตอนนี้พอได้แหวนเพชรราคาแพงมาแล้วดีใจว่าได้แหวนเข้ามา เลงว่าโจรผู้ร้ายจะเข่งฆ่าจะมาทำร้ายเพื่อเป็นการยืออย้อแย่งแหวนที่เรามีอยู่มันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์เป็นนั้นว่าเป็นทุกข์ซีกแล้วไม่มีอะไรเป็นสุขสบายใจทีนี้สมมุติว่าเราอยากจะได้สามีหรือพรรยาสักคนหนึ่งขณะที่จะได้กันมาไปเป็นคู่ครองจิตใจก็เต็มไปได้วยความเราร้อนในขณะที่มีความรัก เรียว่าความรักไม่สมหวังมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์บางทีเห็นคนรักเดินควงคู่เปกับคนอื่นความเล่าร้อนใจเกิดขึ้นเพราะความหวงแหานอารมณ์อย่างนี้มันเป็นสุขและเป็นทุกข์แล้วเป็นอันว่ามันก็ต้องทุกข์นี่เรานั่งพันนากันไปมันก็ไม่จบรวมความวาทุกข์อย่างในโลกที่ปรากฏมีอยู่มันเป็นภาวะของความทุกข์ทั้งหมด เป็นอารมณ์ของความทุกข์ทั้งหมดเป็นเหตุนำมาของความทุกข์ทั้งหมดโลกทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุขค่อยๆคิดกันไปนี่ความทุกอย่างนี้เรายังต้องการมันอยู่อีกหรือหรือว่าเราไม่ต้องการในมันถ้าเราต้องการมันก็ปล่อยไปตามเรื่องไม่ต้องทำอะไรถ้าเราไม่ต้องการมันแล้วก็ควานหาจุดที่เหตุที้เกิดทุกข์ว่าอะไรหนอ อะไรมันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ต้องทำลายต้นเหตุมาเสียก่อนอยู่ๆมาจะทำลายผลอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำลายต้นเหตุต้นเหตุของความทุกข์ได้แก่อะไรนั่นก็คือตัณหาแล้วพระเด้จ่าบอกไอ้ความอยากเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ลองนั่งนึกดูสิ มีข้าวแล้วอยากจะกินอาหารอย่างนนอย่าอยากจะกินอาหารอย่างนี้ดีไม่ดีอาหารในบ้านมีเยอะแยะไม่พออยากจะไปกินอาหารนอกบ้านให้ราคามันแพงเล่งโกโก้เสียน้ำมันค่าพาานะยานพาานะไปแล้วก็เสียไปหนึ่งไปนั่งในร้านอาหารก็เสียเวลากิไกรงานทางบ้านอีกหนึ่ง ราคาอาหารในร้านนั้นก็แพงอีกหนึ่งได้เงินที่จ่ายค่าอาหารก็ต้องเพิ่มภาระกันไปอีกหนึ่งมันก็แบกความทุกข์หนักแล้ว่าคนดี่เขาไม่เห็นทุกข์นั่นเขาไม่รู้คนที่เรียนรู้ได้ต้องมีอารมณ์ใจเป็นพระอริยเจ้าเป็นอันว่าถ้าเราตัดความหาตัณหาคือความอยาก นี่ตัดขั้นเบระโสนดาบันไม่ไดตัดขั้นพระหรหัน <c oughs> อยากตรงไหนล่ะสำหรับขั้นเบระโสนดาบันก็คิดว่าเรามีเท่าไหร่พอใจเท่านั้นหมายความว่าเรามีมาได้โดยสัมมาชีวะเราจะลงทุนเพิ่มสักเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเราไม่คดไม่โกงเขาไม่ปลอมไม่แปลงเขาพอใจที่าหาได้มาโดยสัมมาชีวะ ไม่ได้เกียรแต่กายไม่อยากได้เกินพอดีอย่างนี้เปรลมตัดตัณหาตัวหนึ่งตัดแบบเบาๆอย่างประสูดาบันนี่ความอยากอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออยากจะยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นสำหรับประสูดาบันก็ตัดอยากคือตัณหาตัวนี้เสีย มาตัดเพียงว่าเราจะพอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเราเท่านั้นใครกี่คนกี่คนก็มีสภาวะเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันไปแต่เพิ่มมากขมาเท่าไรมันกระทุกมากเท่านั้นเราพอใจที่เรามีอยู่นี่เป็นที่พอใจของเราแล้วยับยั้งช่างใจด้วยการแห่งสันโดษยินดีเฉพาะบุคคลที่เรามีอยู่แล้วไม่ได้เกียรจตกายเกินไป อย่างนี้ก็เป็นาการตัดตัณหาที่เพิ่งหามาได้โดยไม่ชอบทำนี่ตัดกันแค่ประสงดาบันคือถ้าเราอยากจะโกรธอยากจะฆ่าเขาแล้วก็ตัดหนังเสียเดิมหนาาของพรม,มีหารสีคือเรามาคิดอีกทีว่าเราไปอยากฆ่าเขาทําไมอยากไปทาร้ายเขาทําไมเราไม่ฆ่าเขาก็ตายเราไม่ทาร้ายเขาก็มีความทุกข์เพราะเขามีความทุกข์อยู่แล้ว ถ้าเราไปทำอย่างนั้นอารมณ์ใจของเราจะไม่มีความสุขเราไม่ต้องการเราจะปล่อยให้อารมณ์ของความสุขของเราส่งตัวเขาทำไม่ดีเป็นเรื่องของเขาเขาพูดไม่ดีเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องทำอย่างนั้นตัดอารมณ์อยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาเพื่นอนาดพม,มีหานสีแผ่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ว่าเขาไม่น่าจะทำอย่างนั้นมันเป็นปัจจัยความทุกข์เขาสร้างศัตรูได้แท้ไม่น่าจะสร้างศัตรูอย่างนี้อารมณ์จิตก็สบายนี่แล้วก็มาตัดความอยากได้แก่ความโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเส้นได้ด้วยหน้าการให้ทานเป็นการแลกเปลี่ยนกันการให้ทานเป็นจริยาที่ทำลายความทุกข์ ก็เป็นอนวุวาตตัวตัดความทุกข์ได้แก่อะไรท่านั็นเลยไม่รู้ถ้อย้อนในปางนิพพตตัวที่จะเข้ามาตัดเหตุของความทุกข์ได้จริงๆคือตัณหาก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา่านบอกว่าทุกสมุทัยนิโรธมักไอ <c oughs> ตัวมักนี่แหละได้แก่ตัวศีลมรกก็เลยก็ได้แก่ม,กกแกกมักแปดที่พูดมาแล้วในวันก่อน มักตัวนั้นรวมเข้าโดยย่อคือมีแปดปัจจยไปเป็นแปดย่นอกมาเหลือสามได้แก่ศีลสมาธิปัญญาเราก็ใช้ศีลเป็นการตัวคุมอารมณ์ยังไงไงเราไม่ยอมให้สิงขาดเกรงว่าจะไปอบายภูมิคุมไว้ก่อนสมาธิทำอารมณ์จิตจะอารมณ์ศีลให้ทรงตัว ศิ่นี้ถ้าไม่มีสมาธิก็ไปไม่รอดปัญญาเราก็มานั่งพิจารณาว่าถ้าเราจะยื้อแย่งทรัพย์สิกกนกงบคลอื่นเป็นการสร้างเวรสร้างภัยเราไม่เอากำลังใจที่อยากจะได้มันเป็นกำลังใจของความชั่วแล้วผลักมันออกไปด้วยกันน่ายการให้ทาน่านมัญยากจะยื้อแย่งความรักก็ผลักออกไปเ้ียการเคารพสิทธิสิ่งกันลกัน นี่ใช้ปัญญานะใช้ปัญญาและใช้สมาธิเข้าคุมใช้ศีลเป็นพื้นฐานเป็นที่รองกำลังใจต้องเข้มแข็งสมาธิคือมีกำลังใจเข้มแข็งว่าฉันจะไม่ยอมละเมิดอย่างนี้แน่นอนตอนนี้หากว่าเราจะมีอาการความโกรธความพยาบาัทแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าโกรธพยาบาทเขาทำไมไม่เป็นเรื่อง คนโกรกันมีความเล่าร้อนคนรักกันมีความสุขเรารักกันดีกว่าหาทางเกื้อกูลซึ่งกันและกันให้เกิดความรักดีไหมใจเราก็สบายไม่ตัวหลงว่านั่งกับข้องกูลนี่ของกูก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าเราตายเสร็จแล้วอะไรแบกไปได้บ้าง ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเวลาเราตายเราจะแบกไปได้หรือไม่ได้ก็ามานั่งคิดกันใหม่มานั่งคิดกันว่าในเมื่อขณะก่อนที่เราจะตายชาวบ้านเขาตายให้เราดูแล้วมีคนไหนบ้างที่แบกทรัพย์บแบกสินเป็เปโลกหน้าได้มีบ้างไหมไม่มีสิ่งที่เขารักกันป็นหนึ่งว่าจะตายลงไป ในสมัยที่มีชีวิตอยู่แต่พอเขาตายจริงๆเขาก็หาเอาไปไม่ได้ไม่สามารถจะแบกไปได้นี่เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเห็นว่าก็ไม่ควรที่จะมาหลงไหลทรัพย์สินต่างๆให้มันมากเกินพอดีถ้าจิตใจก็ลงเราทรงได้อย่างนี้ก็เข้าถึงนิโรธะนีโรทะแบบโสดาบัน คือหนึ่งตัดความโลภเส้นได้โดยการให้ทานสองตัดความรักเส้นได้โดยการนักษาสิทธิสิ่งก,กันเลยกันยอมรับนับถือสิทธิสิ่งก,กันเลยกันส,สามตัดความโกรธเส้นได้โดยการมีพร,มริหารสี่เป็นสําคัญโดยโดยการใช้ปัญญาพิจารณาทราบตามความเป็นจริงเมื่อโกรธกันเป็นทุกข์รักกันเป็นสุข แล้วก็ห้าไม่มัวเมาในทรัพย์สินมากเกินไปโดยใช้ปัญญาพิจารณาว่าคนตายแล้วแบบอะไรไปไม่ได้เมื่ออยู่ก็ทำมาห้ากินเลี้ยงชีพไปตามหน้าที่ตายแล้วคนแล้วก็ตายของมันจะหายไปด้วยกิริยากิจริยาใดๆก็ตามติดตามได้ก็ได้ไม่ได้คนแล้วไปหมดเรื่องกันถ้าทำได้อย่างนี้เป็นอาวาธทุกท่าน ถ้าทรงใจได้อย่างนี้เป็นาทุกท่านมีหวัง่าทรงอารมณ์เป็นประโสดาบนได้อย่างไม่ยากอลบ,บันดาท่านประโยคข่าววจรทั้งหลายคืนนี้เวลาที่จะพูดกันก็หมดเส็จแล้วมากเกินไปทั้งระเบือ่อท้เผลอเกินพอดีเจ้าตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกำลังใจของท่านอยู่ในอารมณ์ตามที่กล่าวมาแล้วนในอริยสัจสี่ 4. เพื่อเป็นการพยุงอารมณ์จิตให้ตั้งอยู่ในความดีเพื่อความเป็นประโสดาบันตามการตามเวลาที่ท่านต้องการตามมัธยาศัสยสอดดี